นอกเหนือจากเรื่องของความเสี่ยงในสภาพคล่องที่ลดลงนะคะรวมถึงในการดำเนินนโยบายการเงินแล้วสิ่งหนึ่งที่คงต้องจับตาต่อเนื่องก็คือเรื่องของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ล่าสุดดูเหมือนว่าไต้หวันไม่ทนนะคะหลังจากจีนเนี่ยส่งโดรนบินเข้ามาในพื้นที่นะคะก็ทำการยิงเตือนโดรนจีนไปเรียบร้อยเป็นครั้งแรกเลยนะคะโดยหลังจากที่ไช่อิงเหวินนะคะซึ่งเป็นผู้นำไต้หวันเนี่ยประกาศจุดยืนแข็งกร้าวทีเดียวค่ะแล้วก็บอกว่าจะใช้มาตรการตอบโต้อย่างรุนแรงนะคะโดยเธอบอกว่าจีนนั้นกำลังยั่วยุไต้หวันนะคะซึ่งก็ได้ทำการจัดการด้วยการยิงโดรนของจีนที่บินเข้ามาบริเวณนอกชายฝั่งไต้หวันเรียบร้อยแล้วเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะโดยสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานนะคะว่าการยิงเตือนโดรนของจีนจากทางฝั่งไต้หวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ทางไต้หวันตัดสินใจทำลายโดรนของจีนที่บินเข้ามาบริเวณรอบเกาะไต้หวันแล้วก็ถือว่ามีขึ้นท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดระหว่างจีนแผ่นดินใหญ่กับเกาะไต้หวันเพราะว่าจีนมีความยึดมั่นว่าเป็นจีนเดี่ยวนะคะก็คือไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินจีนแต่ว่าไต้หวันก็ยืนกรานนะคะว่าจะเดินหน้าปกป้องอธิปไตยของตนเองอย่างสุดกำลังโดยทางโฆษกของกองทัพไต้หวันเปิดเผยค่ะว่าทันทีที่ไต้หวันยิงเตือนโดรนจีนไปโดรนจีนลำดังกล่าวก็บินกลับฝั่งไปยังจีนทันทีนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ไต้หวันก็มักจะออกโรงมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็พร่ำบ่นเกี่ยวกับกรณีที่จีนมักใช้โดรนบินเข้ามาในพื้นที่รอบเกาะไต้หวันโดยเฉพาะหมู่เกาะเล็กๆที่อยู่ในความดูแลของไต้หวันแล้วก็อยู่ใกล้กับชายฝั่งของจีนอย่างเกาะจินเหมินนะคะซึ่งสถานีดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจซ้อมรบกองทัพจีนเพื่อตอบโต้การเดินทางถ้าย้อนกลับไปก็คือเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาที่แนนซี่เพโลซี่นั้นได้ประกาศนะคะแล้วก็เดินทางเยือนจริงที่ไต้หวันเนี่ยนะคะแล้วก็ทำให้มีการซ้อมรบขึ้นซึ่งจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนนะคะว่าอย่ามายุ่งกับไต้หวันที่เป็นส่วนหนึ่งของจีนโฆษกกองทัพแห่งเกาะจินเหมินนะคะก็ออกมายืนยันค่ะว่าการยิงโดรนของจีนจากทางฝั่งไต้หวันเกิดขึ้นจริงช่วงประมาณ 6 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นนะคะซึ่งก็ยิงเข้าใส่โดรนที่พยายามบินเข้ามาใกล้กับหมู่เกาะเออต่านนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆแล้วก่อนจะยิงไปที่โดรนเองไต้หวันได้ทำการส่งสัญญาณเตือนแล้วก็คือใช้พลุไฟจุดขึ้นไปนะคะว่าอย่าเข้ามาบริเวณดังกล่าวแต่ว่าไม่เป็นผลนะคะดังนั้นพอเข้ามาในพื้นที่ก็เลยทำการยิงโดรนของจีนกลับไปนั่นเองแล้วโดรนของจีนก็บินกลับไปที่ฐานทัพทันทีนะคะจนถึง ขณะนี้เองยังไม่ได้มีสัญญาแล้วก็แรงตอบรับหรือว่าแรงกระเพื่อมจากฝั่งทางการจีนแต่อย่างใดนะคะกระทรวงต่างประเทศจีนก็ไม่มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวลนอกจากนี้ยังมีการเผยแพร่คลิปเหตุการณ์ที่ทหารไต้หวันเนี่ยปาหินเข้าใส่โดรนของกองทัพจีนในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนด้วยค่ะซึ่งนอกจากนี้ทางด้านของผู้นำไช่อิงเหวินของไต้หวันนะคะก็ลงพื้นที่ไปยังกองทัพในเกาะเพิงหูและวิพากษ์วิจารณ์จีนอย่างเผ็ดร้อนทีเดียวเกี่ยวกับกรณีการใช้โดรนแล้วก็ลงมือทำกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการทหารนะคะว่าจริงๆแล้วเขามองว่าเป็นการทำสงครามบนเกรย์โซนนะคะหรือว่าเขตสีเทารวมถึงข่มขู่แล้วก็กดดันด้วยซึ่งก็น่าจะมีวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อให้กองกำลังของไต้หวันนั้นอ่อนล้าแล้วก็อ่อนแรงลงไปแต่ทางด้านของไช่อิงเหวินบอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนคือยิ่งศัตรูยั่วยุไต้หวันมากเท่าไหร่ไต้หวันยิ่งต้องนิ่งมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะคะแล้วก็จะเดินหน้าอดทนอดกลั้นต่อไปและจะไม่ยั่วยุใครก่อนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ดำเนินการตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นนะคะต้องยอมรับว่าเธอคนนี้นะคะไช่อิงเหวินถือว่าเป็นหญิงแกร่งแห่งเกาะไต้หวันนะคะแล้วก็ล่าสุดได้สั่งการให้กระทรวงกลาโหมเนี่ยใช้มาตรการตอบโต้กลับที่จำเป็นและรุนแรงเพื่อปกป้องน่านฟ้าของไต้หวันแต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมว่ามาตรการดังกล่าวจะเป็นอย่างไรต้องดูท่าทีของจีนนะคะว่าจะตอบสนองกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนรวมถึงค่าฟ้าไปสหรัฐว่าจะเข้ามา back up หรือว่า support ไต้หวันหรือเปล่าเพราะว่าถือว่าเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้เกิดการยั่วยุในครั้งนี้แล้วก็เกิดการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันเพราะว่าถ้าแนนซี่เพโลซีไม่มาเยือนนะคะการซ้อมรบก็อาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้เหตุการณ์ลากยาวบานปลายแบบนี้ค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ